SCB นะครับ พยายาม sideway อยู่อะนะฮะหาที่นับไม่ได้ <laughs> ขนาดนับ เอาไปดู time frame day กันดีกว่าเนาะเอ่อเพื่อที่จะเล่นแบบสั้นๆนะนะชอบตรงเนี้ย เปิดต่ำปิดสูงนะอ่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเออถ้าเลื่อนลงมาเนี่ยเออสักช่วงปีหนึ่งอะเนาะนะมันก็จะเห็นภาพว่าเฮ้ยเออมันก็เป็นคลื่นแบบคลื่นแบบไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ แต่ก็ก็ถ้าขึ้นได้นะขึ้นได้ร้อยสิบหกเนี่ยนะครับเป็นต้านเนาะเออ high เดิมผ่านได้คือมันจะกลายเป็นนับสามแน่นอนนะครับสมมุติเราเข้าเนาะนะครับปิด ร้อยเจ็ดจุดห้า นะครับเอ่อ stop loss ที่ low นะก็คือ ร้อยสี่ ใช่ไหมประมาณสัก ร้อยสี่จุดเก้า นะฮะก็ขาดทุนประมาณสัก หนึ่งจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็หวังว่าไป high เดิม high เดิม ร้อยสิบหก อันนี้คุ้มแล้ว risk reward สี่จุดสองห้า เท่า